นี่คือรีสอร์ทในฝันของจอนนี่มือปราบครับตั้งอยู่ที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีหากมีโอกาสมาอุบลนะครับมีโอกาสมาเที่ยวนะครับที่นี่คือรีสอร์ทจอนนี่มือปราบรีสอร์ทของผมเองครับอยู่ที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีใครมาเห็นคลิปนี้แล้วขอให้รวยอย่างเดียวสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีโอกาสมาให้กำลังใจนายดาบคนนี้ด้วยครับรีสอร์ทแห่งนี้ผมกู้ธนาคารแบงค์แบงค์หนึ่งให้ผมมาเป็นจำนวนเงินก้อนโตผมก็คิดไว้ว่าได้มีมรดกทิ้งไว้ให้ลูกของผมอย่างน้อยๆในขณะที่มีชีวิตอยู่ได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวต่อลูกต่อเต้าให้เขาได้เห็นว่าพอมีศักยภาพมีคุณภาพแน่นี่คือรีสอร์ทในฝันของจอนนี่มือปราบครับตั้งอยู่ที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีหากมีโอกาสมาอุบลนะครับอยากมาหาที่พักผ่อนกล้องมาดูครับบรรยากาศนะครับเขียวขจีร่มรื่น ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้า นะครับบรรยากาศวิวริมน้ำมีห้องพักนะครับราคาหลักร้อยวิวหลักสิบล้านนะครับ มีที่จัดเลี้ยงงานเกษียณงานปาร์ตี้งานงานเลี้ยงบริษัทหรือจะมาเป็นคู่รักมาเพื่อนฝูงหมู่คณะมาปิ้งย่างมีเราจะมีเก้าอี้ปิกนิกไว้คอยบริการสามารถเอาไก่ย่างกุ้งย่างปลาเผามาปิ้งมาหยังบรรยากาศย่ามแรงๆนะครับวิวงามงดงามอยู่บนภูนะครับริมแม่น้ำริมน้ำที่ สวยงามฟังเสียงน้ำไหลนะครับคุณนะแพนไปเบิ่งน้ำไหล หรือจะลงไปเล่นน้ำพาบุตรหลานของท่านไปขี่เรือเป็ดขี่เรือยางก็ได้นะครับเรามีเรือเป็ดเรือคายักไว้บริการนะครับมีน้ำไหลงามๆ เรามีร้านอาหารคอยบริการท่านในโครงการไม่ต้องออกไปที่ไหนมาทานข้าวที่นี่ได้เลยนะครับรองรับการจัดเลี้ยงสัมมนาหรือจะเลี้ยงเกษียณหรือจะพาคู่รักมาพาเมียหน่อยมากกันยังไดนะครับเด้อบรรยากาศห้องพักริมแม่น้ำทั้งนะครับสวยงามนะครับเขียวต้นไม้เขียวหน้าหน้าพันผ่านมาอุบลราชธานีครับอำเภอสิรินธรและยังมีรีสอร์ทสวยๆอีกหลายที่ในจังหวัดอุบลรีสอร์ทหลายๆที่ที่สวยๆในอำเภอสิรินธรในอำเภอโขงเจียมและฝากไว้อีกที่หนึ่งครับรีสอร์ทของผมเองรีสอร์ทของนายดาบจอนนี่รีสอร์ทจอนนี่มือปราบครับศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้าผ่านมาสิรินธร มาเที่ยวมาพักผ่อนมากินข้าว รีสอร์ทจอนนี่มือปราบนะครับลาไปก่อนครับพี่น้องครับแพนเมืองสวยๆพี่น้องเมืองมาทางนี้ งดงาม ลุ่มลื่น เขียวขจี อ่ามีหมองกินข้าว มีหมองเที่ยว มีหมองนั่งเล่นวิวน้ำสวยๆใสๆนะครับมีร้านอาหารสามารถนั่งกินข้าวยามแลงๆต้นไม้เขียวๆนะครับผ่านมาอุบลมาเที่ยวด้วยครับเด้อนี่แหละคือรีสอร์ทจอนนี่มือปราบอินดี้ครับโอ้นะนาห้องติดแม่น้ำ